โอ้ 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 พลังในหัวใจที่อยากจะบอกและสร้างกระแส พลังมุมสังคม รุ่นวัย 27 ปี พลังชีวิต สติและเรียบเรียง ประดับเสียงดนตรี เรียกร้องแต่ทำเป็นคัมภีร์ โอ้ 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 คำภีร์แต่ละคน ประดับประดาทำเป็นคำ แล้วจะคิดจินตนาการไปโลกที่เรียกว่าคำ คำมันสัมพันธ์และแตะต้อง ผสมปวนกันและติงต้อง พลังแต่ละคน สไตล์แบบแต่ละคน ประดับเดินแต่ละคน โว้โอ เรามันเป็นกระแสหวั่นใจ หรือไม่หวั่นใจ สลับปรับใด ภาษาที่ทำแรปแบบมั่ว ผสมรวมประสานกันเป็นแบบมั่ว เพราะได้ตระหนักและใช้ความคิดประดับ ว่าเราต้องการอะไร แล้วต้องการคนใด ผสมเรียบเรียงทำเป็นร้อยใจ คำแต่ละคำมันมีความหมาย ประดับเรียบเรียงไปตามโทรจิต จักรกลแบบโทรจิต โทรจิตมันมีขั้นตอน เรียกร้อยตามอายุ ผสมรวมกันเพื่อแปรกระสาย บางคนสายก็มาพึ่งมา สายบรรยากาศมันแบบสไตล์ พลังที่คุณเชิดชูหนใด คำแปลกๆ ที่เก็บไว้เฉพาะกลุ่ม บางคำผมไปกลุ่มอีกแบบ สถานการณ์มันแบบคนละอย่าง โอกาสเรียกเรียงร้อยๆ ทำเป็นบทความ พ.ศ. ณ ปัจจุบัน ณ ตอนนี้ นี่มันโลกปัจจุบันนะครับ อนาคตวางแผนไว้ก่อนไม่กี่ปี ปีนั้นที่คุณกำลังอยู่ ก็ต้องเรียกเรียนไปตามระดับ คุณรู้พื้นเล็กๆ ของคุณ แล้วคุณก็ย้อนไปตอนโต อย่าลืมว่าโอกาสมันมีหัวใจ เหมือนกับสิ่งที่กระทำอยู่ไง